ครับผม วิธีใช้ถังดับเพลิงนะครับ นี่ครับ เขามีระบุอยู่ข้างถังอยู่นะครับ แต่ถ้าสถานการณ์ฉุกเฉินก็อาจจะอ่านไม่ทัน ดึงสลักออกนะครับ หนึ่งก็ดึงสลักออก สลักตัวนู้นนะครับ ที่อยู่ด้านข้างนี่ครับ ตัวนี้เลย ดึงออกนะครับ แล้วก็สอง จับที่ปลายท่อนะครับ อยู่ห่างไฟ พร้อมบิด นี่ครับ สาม ตามรูปเลยนะครับ ให้ฉีด โอเค นายนุ ยกมาเหรอ สาธิตนู่น กลางแจ้งนู่น ไป ถ่ายให้น้องผู้หญิงดู เผื่อใช้ไม่เป็น นู่นเลย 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 กลางเลย พอ เร็วๆ ด่วนหน่อย เวลามีจำกัด โอ้ บะตากี่ไร่เอ้ย ดึงออก ดึงสลักออก จับปลายท่อ ชี้ไปที่กองไฟ เอา บีบ โอ้ พอ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค เอาให้น้องผู้หญิงลองดู พอแล้ว ปลีบโคตรทอดเนี่ย พอ ปลีใคร วีละป๊อก โอเค เวลาพอกะจึบ เปิดจุก จับอีกพอกันเลย เนี่ย เวลาบีบ บีบเลย โอเค ประมาณนี้นะครับ